ให้กับทางเจ้าเด่นภูไทเกียรติหมู่เก้านะครับ หรือว่า
มันตึงขึ้นมาเลยครับ
ตึงขึ้นมา
ตะคริวกิน
ลดลดเยอะไหมน้องไฟนี้
ก็ปกติอยู่นะ มา
กล้ามเนื้อนิ่มนิ่มกล้ามเนื้อนิ่มแล้ว
เปิด ตะคริวตรงนั้นสองอย่าง
ตัวใส่นวมเลยนะ
ความเครียดกับขาดน้ำ
ช่วยพี่เลี้ยงใส่เข้ามาด้วยนะ
บัญชีสองแสนห้านะฮะแฟนทีมนี่รอเชียร์เลย
เป็นครับน้องเสียดายเนาะเกิดอะไรขึ้นครับน้องจังหวะนั้น
มัน
ไม่ได้โดนอะไรเนาะ
ไม่โดนอะไรครับ
จังหวะล้มไปแล้วมันเหมือนผิดจังหวะหรือเปล่า
ไม่ครับผม
พอลงไปปุ๊บมันขึ้นเป็นก้อนเลย
มัน เขาไม่ได้พี่เขาไม่ได้หาผมนะมันขึ้นดิจี้ขึ้นมาเลย
อ๋อพอจังหวะเราล้มปุ๊บมันจี๊ดเลย
ไม่ครับที่เขาไม่ได้ลง
มันเป็นแล้วเป็นแล้วทิ้งลมครับ
เป็นแล้ว
แต่ว่าเป็นแล้วทิ้งตัวลงเลยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันยังมันขยิงไม่ได้ครับ
พอมันเป็นแล้วเราเรายืนไม่ไหวนะ
มันขยิงไม่ได้ครับ
ดูลักษณะอยู่ดูเฉยๆแล้วก็ล้มลงไปเลย
ครับครับ ก่อนก่อนที่มันจะเป็นตะคริวช่วงพักยกมันมีอาการอะไรไหมน้อง
ไม่มี
ไม่มีปกติเลยเนาะ
ไม่ได้
พูดอะไรกับแฟนมวยเนี่ยครับน้องไม่เป็นไรวันนี้
ครับขอโทษครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม สู้ต่อไปครับ
อยากอยากอยากพูดถึงอะไรถึงพี่เจี๊ยบบ้างไหม
ก็ขอโทษครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ
อืมก็เป็นกำลังใจให้นะฮะน้องชายก็ปานเพชรบอกว่าต้องขอโทษพี่เจี๊ยบนะ เพราะว่า
สำเร็จเลยนะลูกลูกวันนี้มีลูกชายมามาเชียร์ด้วย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ อายุ
สามขวบครับ
สามขวบปกติเนี่ยลูกชายมาเชียร์ตลอดไหม
ไม่ไม่ค่อยครับลูกลูกเยอะเลย ไม่ค่อยมา
อ๋อแต่ว่าอ่าวันนี้โลกซาแล้วนะก็เลยได้มาเกมมาชกเป็นไงบ้างวันนี้ทำไมมันปิดมันง่ายมัน
ครับผม ครับ ก็ ไปไปเรื่อยๆครับ
เออ
คิดไหมว่าจะเกมจบไวแบบเนี้ย
ไม่คิดครับน่า
อืม มันง่ายกว่าที่คิด
น่าจะน่าจะแบบแลกเข่ายาวๆไป
อ๋อไอ้ไอ้ลูกที่เราน็อกเขาได้นี่มันมันมันยังไงมันโดนอะไรยัง
อืม
น้องเขาน่าจะรู้สึกเจ็บขามั้งครับ
ไง
เห็นขาก็บวม
อ๋อ
เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่าตะคริวกินแล้วเขาก็ทิ้งตัวลงไปเลย
ครับ เห็นขาบวมนิดนึงครับ
อ๋อ เห็นเห็นขาเขาบวมใช่ไหม
เราเราเตะขาก่อนไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับน่าจะยกแรกเตะขายกแรกยกสอง
อืมต้องเตะขาก่อนแล้วน่าจะสะสมมา
ครับผม
อ่าแจ้งเกิดดิแจ้ง
หัว
แจ้งเกิดครับ
เกิดดิแจ้งเกิดได้ไหม
ครับผม
โอ้
ไม่ไม่ทันเหนื่อยไม่เหงื่อไม่ทันซึม
ครับ
อ๋ออยากเจอใครนี่ไปหน้า
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสาม
ร้อยสามสาม
มีโอกาสไหมที่เราจะ rematch กับเพชรศรีนินอีกอีกอีกไฟต์ครับ
ได้ครับก็ขอสักร้อยสามสาม
อ่าร้อยสามสามเนาะ
อืม
ครับผม
อ่าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปี
ครับผม
จังหวัดไหนฮะ
จังหวัดอุดรธานีครับ
เห็นเราเห็นเห็นว่าเราต่อยเสร็จเราไม่เคยกลับอุดรเลย เพราะอะไรครับ
ได้แฟนที่บุรีรัมย์
โอ้โห เราเป็นเขยบุรีรัมย์เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า
ครับผม
ฝาก FC หน่อย
เมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นในบนล็อกไปรับอาชีพไหมฮะ
ก็ เออเซแม็กยังไม่ได้เล่นเลยครับ แต่แกก็อาชีครับ
โอ้โห
ให้ให้ค่าขนมมาให้ให้เสี่ยแม็กให้ค่าขนมมากี่บาทเมื่อกี้นี่
ถ้าได้เล่นต้องมีอาชีพเนี่ย
ไม่รู้ไงครับ
อืมแต่ว่าเสี่ยแม็กนี่มีให้ทุกไฟต์อยู่แล้ว
ยังไม่รู้ ครับผม
วันนี้ก็ไม่ทันเหนื่อยฝากถึงแฟนๆที่
เอาละครับนี่น้องแจ้งเกิดสำเร็จแล้ว
ก็
ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ฝาก แฟนๆเชียร์ค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าด้วยครับ แล้วก็พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
เอาละครับนี่ครับผู้ชนะนะครับผม
ครับผมวันนี้ก็ชนะไปแบบไม่เหนื่อยยินดีด้วยครับผมครับ
นี่ก็ เป็นบรรยากาศหลังเกมแล้วก็บทสัมภาษณ์ของเจ้าเด่นภูไท MC 77หรือว่า
ผู้ชนะครับ ผู้แพ้นะครับ
อ่าเด่นภูไทเกียรติหมู่เก้านะครับก็วันนี้ก็พาภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยสามขวบที่เชียร์ด้วยนะแล้วก็เป็นคนนะประสบความสำเร็จรับชัยชนะกลับบ้านได้
เด่นภูไทเกียรติหมู่เก้าครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะ น็อกไปนี่ครับ เอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับ